บทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในฐานะนะครับกลุ่มโจรสลัดที่จะเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าแบบเต็มรูปแบบจากก่อนที่หน้านี้นะครับชื่อเสียงเนี่ยมันนำฝีมือมาแต่ตอนนี้แหละจะเป็นบทพิสูจน์นะครับว่าฝีมือของเขานั้นคู่ควรนะครับกับชื่อเสียงของกลุ่มจักรพรรดิคนที่ห้าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นหนึ่งคลิปนะครับที่อยากจะทำมานานแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยว่าศึกโอนิงะชิมะครั้งนี้การประกบคู่เนี่ยของอาจารย์โอดานั้นนะครับค่อนข้างจะเปลี่ยนสไตล์เลยนะเพราะว่านะครับก็มีการสลับคู่ไปมานะครับบางคนเนี่ยเจอ สองสาม คนเลยนะครับจึงทำให้มันก็ยากเนาะในการประกบคู่เพราะอย่างก่อนหน้านี้นะครับพวกเราก็เต็งไว้แหละครับว่าเดี๋ยวซันจิเนี่ยคงได้สู้กับควีนแต่หากย้อนกลับไปก่อนที่สู้กับควีนตอนนี้เนี่ยพี่ซันจิของเรานั้นนะครับก็เดินสู้มั่วเลยนะครับคือสู้แทบทุกคนเลยหรือแม้กระทั่งโซโลที่พวกเราเต็งไว้ว่าเอ้ยมันก็ต้องสู้กับคิงแหละในฐานะมือขวานะครับแต่ว่าก็มีฉลับนะครับไปสู้กับไคโดด้วยนะครับจึงทำให้นะครับศึกครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันก็เป็นอีกหนึ่งศึกเลยนะครับที่น่าจะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับหรือว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทั้งกลุ่มเลยในฐานะนะครับโจรสลัดนะครับที่จะเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในเรื่องวันพีซแบบเต็มรูปแบบอีกทั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อมีการปรากฏตัวขึ้นนะครับของรัฐบาลโลกเหมือนกับว่าก็จะเป็นการประกาศไปไกลๆแล้วนะครับทางรัฐบาลโลกมาที่นี่นะครับน่าจะเป็นการแบบว่าประกาศอย่างชัดเจนว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะก้าวขึ้นไปเป็นนะครับจักรพรรดิคนที่ห้าแบบเต็มรูปแบบซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็น่าคุยมากๆเลยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ซึ่งแน่นอนนะครับปัญหาหลักๆของกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้เนี่ยนอกจากฝีมือนะครับที่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มจักรพรรดิเนี่ยตั้งแต่เข้าวาโนะมาเนี่ยตอนแรกพวกเรานะครับก็รู้ดีว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นยังฝีมือไม่ถึงนะครับแต่ว่าคนในกลุ่มนั้นก็เริ่มพัฒนาตนเองขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลูฟี่โซโลหรือซันจินะครับเรียกได้ว่าก้าวกระโดดกันทุกคนเลยและเจอศัตรูนะครับที่ถือได้ว่าค่อนข้างจะสมศักดิ์ศรีแล้วนะในตอนนี้หากพวกเขานั้นสามารถโค่นล้มหรือชนะไปได้ก็จะเป็นนะครับกลุ่มจักรพรรดินะครับที่มันแข็งแกร่งแบบเต็มรูปแบบแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปชื่อเสียงของเขานั้นนำฝีมือไปใช่ไหมและก็รัฐบาลโลกนั้นนะครับไม่ได้เห็นฝีมือของกลุ่มหมวกฟางแบบเต็มๆแต่ล่าสุดทางด้านร็อบรุจินั้นก็แจวเรือนะครับมาที่ประเทศวาโนนะครับคือยกกำลังคนมานะครับเพื่อมาเคลมผลงานซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่รัฐบาลโลกไม่ได้รู้เกี่ยวกับกลุ่มหมวกฟางก็คือจินเบนั้นนะครับเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับอย่างเป็นทางการแล้วและแน่นอนนะครับโอกาสเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงสูงเลยนะครับที่พี่จินเบของเรานั้นนะครับจะเป็นคนนะครับไปรับมือนะครับร็อบรุจิเองนะครับซึ่งมันก็มีการปูบทบาทมาค่อนข้างหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมไม่ว่าจะประเด็นนะครับที่ทางด้านจินเบนั้นชนะฮุซูมาซึ่งฮุซูเนี่ยเป็นคนนะครับที่เคยอยู่ใน ซี พี ไนน์ มาก่อนซึ่งการที่จินเบเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับไปปะทะนะครับกับร็อบรุจินะครับและแน่นอนจินเบของเรานั้นก็คงจะประกาศกร้าวอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าฉันเนี่ยเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเป็นน้องใหม่ของกลุ่มนะมันก็เลยแบบว่าจะเพิ่มนะฮะดีกรีนะครับของกลุ่มหมวกฟางเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับแล้วไหนประเด็นนะครับที่เรานั้น ยังไม่ได้เห็นฝีมือของจินเบนะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับคือยังกักๆอยู่อย่างก่อนหน้าเนี่ยพวกเราเต็งไปว่าจินเบนั้นเนี่ยก็คงจะได้สู้นะครับกับทางด้านของเจ้าแจ็คใช่ไหมแต่ว่าเออมันก็พลิกโผนะครับเพราะว่าคนที่ล้มแจ็คกลับกลายเป็นอินุอาราชินะครับแล้วก็เนโกะมามูชิจึงทำให้หากจินเบนั้นไปรับนะครับการต่อสู้กับไอ้พวกรอบรุจินะครับหรือฝั่งรัฐบาลโลกคงจะเป็นอะไรที่มันเหมาะสมสุดๆแล้วนะครับในฐานะน้องใหม่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้และเป็นการเพิ่มดีกรีและการให้กลุ่มหมวกฟางนั้นเหมาะสมกับการเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าแต่เอาจริงๆแล้วนะครับถามว่าต่อให้จินเบเก่งแค่ไหนนะครับแต่หากบอกว่าไอ้สามคนที่ผมจะพูดถึงเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นใจหลักความสำคัญเลยก็คือซันจิโซโลนะครับแล้วก็ทางด้านของลูฟี่นั้นไม่สามารถโค่นล้มนะครับหรือต่อสู้นะครับได้สูสีนะครับกับไอ้ทั้งสามคนที่จะต่อสู้มันก็ไร้ค่าหมดประโยชน์ไปนะครับเพราะว่าศึกครั้งนี้เป็นศึกตัดสินแล้วอย่างอ่ะคู่แรกเลยนะครับก็คือคู่ของซันจิแล้วก็ควีนซึ่งควีนเนี่ยหลายคนนะครับค่อนข้างจะด้อยค่าฝีมือพี่แกไปนะแต่จริงควีนเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าแกร่งเลยนะครับด้วยความสามารถของเขาคือไอ้ควีนเนี่ยมันดูตลกนะครับติดเล่นนะครับหรือบางทีบองบองนะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะด้วยพลังผลปีศาจนะครับไดโนเสาร์ของพี่แกเอ่ยหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับที่พี่แกสร้างขึ้นมาเนี่ยไอเนี่ยมันคือน้องๆนะครับของดรเวก้าพังเลยคืออาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เทียบเท่ากับดรเวก้าพังนะครับแต่สามารถดัดแปลงตนเองในการต่อสู้นะครับได้ประสิทธิภาพที่มันสูงมากๆหรือแม้กระทั่งฝั่งซันจิเองนะครับที่อัปเกรดความสามารถมาอย่างรัวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังในชุดเรดสูทเอยนะครับหรือพันธุกรรมนะครับในร่างกายตนเองนั้นถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมานะครับเฉกเช่นพี่น้องของตนเองจึงสามารถฟื้นฟูร่างกายของตนเองได้นะครับแบบโคตรจะปีศาจเลยอันนี้นางยังไม่นับรวมนะครับที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับพลังเตะของซันจินะครับในรูปแบบใหม่ด้วยนะเพราะว่าในเมื่อนะครับไอยีนเนี่ยมันถูกปลุกขึ้นมาแล้วเรื่องการป้องกันเนี่ยฟื้นฟูได้แข็งแกร่งการโจมตีนั้นนะครับต้องไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันจึงนับได้ว่านะครับซันจิเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดนะครับและอาวุธใหม่ๆของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเพราะต่อไปในอนาคตซันจิจะใช้อาวุธพวกนี้นี่แหละในการช่วยเหลือผู้คนนะครับในกลุ่มหมวกฟางนะครับอาจไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดเลสุดแล้วก็ได้นะในอนาคตแต่อย่างที่ผมนะครับยืนยันในหลายๆ ครั้งนะครับแล้วก็ในหลายคลิปว่าถึงยังไงถึงซันจินั้นนะครับร่างกายเนี่ยจะคือจะแข็งแกร่งแล้วแต่หากได้ใส่ชุดเรสูทนะครับโดยการตัดอคติไปทุกอย่างเขานั้นนะครับจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นปีศาจคนหนึ่งที่สำคัญของกลุ่มหมวกฟางแน่ๆเพราะว่ามันมีประโยชน์ไงชุดเรสูทนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่องหนการโจมตีหรืออะไรบลาๆก็แล้วแต่นะครับล้วนแล้วแต่สร้างประโยชน์ให้กับทีมมากๆโอเคครับมาต่อที่คู่ถัดไปนะครับก็จะเป็นโซโลนะครับกับคิงนะครับซึ่งโซโลเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะเรื่องฝีมือความสามารถของพี่แกแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกได้เลยแหละว่าหากโซโลนั้นสามารถโค่นคิงได้โอเคกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะดูมีค่ามีความยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ว่าผมว่าอย่างหนึ่งที่โซโลจะได้นะครับจากประสบการณ์การต่อสู้กับคิงครั้งนี้คือการต่อสู้นะครับกับศัตรูเนี่ยที่เน้นชัยชนะนะครับแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับอ่าหลายคนคงงงคืออะไร คือปกติแล้ววันพีซเนี่ยขาใครนะครับเป็นนักดาบเนี่ยมันก็จะใช้ดาบนะครับแบบใช้จริงๆเลยอ่ะเป็นสุดยอดนักดาบเลยครับเน้นในการวิชาใช้ดาบ หรือใครแบบเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับก็เน้นนะครับผลปีศาจของตนเองไปเลยนะครับแต่มันก็จะแตกต่างนะครับในตัวของคิงเพราะคิงนั้นเราดูนะครับเออไอ้นี่น่าจะเป็นคนใช้ดาบนะที่มีพลังผลปีศาจแต่ปรากฏว่าคิงนั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ได้ยึดถือนะครับแบบแผนอะไรนั้นเลยอย่างเช่นเขาใช้ดาบในการต่อสู้กับโซโลอยู่ดีๆนะครับพี่แกก็ใช้หมัดต่อยอย่างเงี้ยคือคิงเนี่ยเขาก็จะมีคติประจำใจตนเองนะครับก็คือต่อสู้ไปเถอะชนะได้ก็คือชนะนะครับคือ feel แบบไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ดาบไปเรื่อยนะครับศักดิ์ศรีไม่ต้องคือยังไงก็ได้นะครับขอเพียงแค่ชนะศัตรูนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ซึ่งผมชอบนะคิงใน look แบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็ดู real จริงอ่ะคนเราต่อสู้ไม่จำเป็นหรอกเออเป็นนักดาบจะต้องใช้แต่ดาบอย่างเดียวในการต่อสู้ คือมันยังมีอย่างอื่นนะครับรูปแบบอย่างอื่นในการต่อสู้ได้ ซึ่งไอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโซโลนั้นหากเรียนรู้เรื่องนี้ไปไม่แน่เหมือนกันนะครับเขานั้นอาจจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลกว่านี้นะครับการที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกก็ไม่จำเป็นแบบว่าเออจะต้องแบบใช้ดาบแบบอย่างเดียวไงอาจจะมีลูกเล่นอย่างอื่นในการต่อสู้บ้างนะครับซึ่งโอเคมันเข้าใจมาอาจจะแบบว่าดูเป็นการหยามเกียรติศักดิ์ศรีของนักดาบ แต่บางทีแล้วนะครับเพื่อชัยชนะบางทีแล้วบางอย่างเนี่ยมันก็คงจะต้องใช้ในการต่อสู้ คือมันคงจะเป็นอะไรที่ฮานะถ้าเห็นโซโลนั้นนะครับจะมากัดศัตรูอะไรประมาณแบบนี้แบบ feel แบบลูฟี่ไงแบบว่าต่อยสู้ไม่ได้แล้วฉันขอกัดแกหน่อยอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรูปแบบการต่อสู้คือชนะอะไรก็จบนะครับซึ่งส่วนเนี้ยผมว่าเป็นส่วนที่สำคัญของโซโล และหากโซโลนั้นสามารถก้าวข้ามคิงไปได้ ผมว่าเป็นอะไรที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้ว เขานั้นนะครับก็จะเป็นมือขวาของจักรพรรดิอย่างเต็มรูปแบบนะครับไร้ข้อกังวลหรือข้อสงสัยแน่นอนเพราะปัจจุบันนี้ถามว่าสู้กับคิงไหวไหมมันก็พอจะต่อสู้ได้แต่โอ้โหคิงมันเก่งกว่าอยู่แล้วไงในตอนนี้ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับโซโลหากจะต้องการโค่นล้มคิงซึ่งแน่นอนเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับกับการต่อสู้ตัวต่อตัวกับคิงมาต่อที่คนสุดท้ายนะครับคู่ระหว่างลูฟี่นะครับกับไคโดนะครับกับบทพิสูจน์สุดท้ายของลูฟี่อย่างเดียวเลยนะครับที่ลูฟี่ในตอนนี้ต้องทำให้ได้ก็คือสามารถโจมตีไคโดให้มันบาดเจ็บนะครับหรือว่าให้มันแบบว่าทำให้ไคโดนั้นนะครับสะเทือนมากกว่านี้ เพราะปัจจุบันนี้ลูฟี่เรานะครับผมว่ามันอัปเกรดมาเยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะขั้นสูงสูงนะครับหรือเป็นฮาคิราชัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่โทษลูฟี่เลยนะว่าลูฟี่นั้นยังดีไม่พอแต่ผมว่าไอ้ไคโดเนี่ยมันดีเกินไป เพราะลูฟี่นั้นพัฒนามาขนาดนี้ แต่ว่าไคโดนั้นนะครับก็ยังไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับเรายังไม่ได้เห็นโหมดที่มันเอาจริงสุดๆของไคโดเลยนะ ซึ่งลูฟี่นั้นนะครับก็ไม่สามารถจะฝ่าฟันนะครับในตัวของไคโดไปได้คือตอนเนี้ยเอ่อถามว่าฮาคิเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะ คือปัจจุบันเนี่ยลูฟี่มันได้ฮาคิมาแทบจะครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับระดับสูงเนี่ยมันก็คงจะเหลืออันเดียวแล้วแหละก็คือเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจที่ตื่นนะครับหรือแม้กระทั่งเกียร์ใหม่ของลูฟี่ เพราะหากนะครับไม่ได้พลังผลปีศาจมาช่วยเลยนะครับโอ้โหคงจะเป็นเรื่องยากแล้ว เพราะระดับพลังผลปีศาจของไคโดนะครับมังกรเซริวนะครับพันสัตว์มายามันโหดอยู่แล้วไงเผลอๆนะครับเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับจึงทำให้ไคโดนั้นฟื้นฟูร่างกายตนเอง หรือต่อสู้นะครับได้ยืดระยะแล้วก็นานขนาดนี้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าไคโดนั้นจะเริ่มจะอ่อนแรงแล้ว แต่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับมันสู้มาเท่าไหร่แล้วล่ะสู้มาขนาดนี้แต่อ่อนแรงแค่นี้ ยังถือว่าไคโดนั้นนะครับยังไม่ได้เป็นอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับบทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายในฐานะนะครับที่จะเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าแบบเต็มรูปแบบคือจะต้องชนะไคโดหรือสู้กับไคโดนะครับได้แบบโคตรจะสูสีเลยนะครับคือปัจจุบันหลายคนจะมองว่ามันก็สูสีนะแต่ผมว่ายังไม่ใช่ระดับที่สูสีนะเพราะอาสูสีแล้วนะครับจะต้องไม่ได้แพ้ไปเหมือนก่อนหน้านี้คือสูสีหมายถึงนะครับโอเคลูฟี่อาจจะน็อกแต่ไคโดต้องน็อกด้วยนะครับหรืออะไรแบบนั้นจึงทำให้ลูฟี่นั้นนะครับต้องพัฒนาร่างกายของตัวเองให้มันดีกว่านี้เช่นฮาคินะครับโอเคอาจจะดีแล้วนะครับแต่อาจจะต้องดีกว่านี้หน่อยนะครับแต่รูปแบบอื่นเนี่ยมันก็มองยากแล้วเนาะแต่สิ่งที่ผมนั้นคาดหวังก็คือนะครับการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจเพราะว่ามีการปูมานานส่วนเรื่องเกียร์ห้านั้นน่ะยังไม่ค่อยสนสักเท่าไหร่นะครับคือค่อยไปต่อภาคหน้าก็ได้คือเก็บไว้หน่อยกักไว้หน่อยนะครับแค่พลังผลปีศาจที่ตื่นเชื่อได้เลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับและมันจะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญในตัวของลูฟี่เลยนะครับกับการที่เขานั้นจะก้าวไปเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าแบบเต็มรูปแบบและกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับหากชนะนะครับกลุ่มโจรสลัดไคโดได้ก็คงจะไม่มีข้อแม้เลยนะครับที่ควรจะมาบอกว่ากลุ่มโจรสลัดนี้ไม่ได้อยู่ในระดับจักรพรรดินะครับแต่ผมติ่งไว้นิดนึงละกันไม่จำเป็นนะจะต้องชนะทุกคู่นะครับเพราะว่าแค่ลูฟี่นั้นนะครับหรือคนในกลุ่มหมวกฟางสู้ได้อย่างสูสีผมว่าเท่านั้นนะครับก็ควรค่ากับกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิคนที่ห้าแบบเต็มรูปแบบแล้วซึ่งในภาคนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาคบทพิสูจน์และการของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่ว่าจะเป็นด้านชื่อเสียงนะครับคือรัฐบาลโลกมาอย่างนี้ยังไงต้องสร้างชื่อให้มันได้เยอะกว่านี้นะเพราะยิ่งสร้างชื่อให้เยอะกว่านี้นะครับมันยิ่งควรค่ากับการเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าและก็ด้านฝีมือจะต้องพัฒนานะครับไปตามชื่อเสียงด้วยนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการอัปเดตและการเรื่องราวนะครับการต่อสู้นะครับของฝั่งของลูฟี่เอ่ยนะครับกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับในการที่เขานั้นจะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายนะครับในการจะก้าวมาเป็นกลุ่มจักรพรรดิคนที่ห้านะครับเพราะว่าคงจะไม่มีการแพ้อีกแล้วนะถ้าแพ้อีกแล้วมาสู้ใหม่อีกเนี่ยผมว่ามันจะวนลูปเกินไปนะครับพอเท่านี้แหละในการต่อสู้แต่เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าบทกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยยังมีอะไรอีกหรือเปล่าที่ต้องพิสูจน์ตัวตนนะครับว่าพวกเขานั้นควรค่านะครับกับกลุ่มจักรพรรดิคนที่ห้าก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ